ทุกวันเลย อืม วันนี้นอนเป็นอึ่งชโยเลย อืม อืม ฟันก็ออกปาก ที่นอนดีๆมีไม่นอนหรอก อืม หลับสนิท รู้เรื่องรู้ราว ไม่เข้าใจตรงมุมนั้นมันมีอะไรดีเหรอ ฮะ เดี๋ยวจะย้ายที่นอนไปไว้ตรงนั้นเดี๋ยวก่อน ดีไหม เออ ก็ดีนะ เออ จะใส่ต้องทดลอง มันดียังไง มุมเนี้ยมันดียังไง หืม ที่นอนมีไม่ยอมนอน หืม แม่ โค แอคโค เอาทางนี้ ทางนี้ เอา ที่นอนอยู่ไหน ที่นอนอะ เอา เออ เอา เอา ดูทำ ดูมันทำ โอ้โห ดูพุงดิ แอคโค ทำไมแอคโคไม่นอนที่นอน เดี๋ยวแม่จะลองย้ายที่นอนไปไว้ตรงมุมนั้นดู โอ้ย ดูความ อยากจะดีดพุงเหลือเกิน ดู ดู อือหือ พุง ฟัน ไอโค นอนเบาะมา อืม ไม่อยากกระปุก หลับจริงจังนะน่ะ ดู โอ้โห แล้วมัน มันกินเยอะเหรอ ทำไมพุงกลมขนาดเนี้ย ฮะ เอาเพิ่งเติมหญ้าให้ใหม่ด้วย อือหือ พุง ป๊าด จะระเบิดแล้ว ไอโค มานอนกรงเขามา เอ้ย มานอนเบาะมา ขอจับหน่อยดิ ไม่มีดิ้นจ้ะ จะนอนตรงนี้จริงๆเหรอ ฮะ สุดยอดเลย อืม ดูฟันหน่อย ผีบ้า เอาเอาเอาวันนี้แม่ไม่อุ้มเข้าที่นอนนะ เราสบายนะ อยากนอนมุมนั้นก็นอน อยากนอนเบาะก็มานอนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะย้ายเบาะไปไว้ตรงนั้น จะดูที่จะนอนอยู่ไหม จะนอนพื้นอยู่ไหม อืม มีขยับ มีขยับ ไอโค ไอโค ไม่นอนเบาะจริงเหรอ ไอโค ดูมะขามมั่ง นอนแล้ว มะขามหลับ หลับปุ๋ย ไม่รบกวนเด็กๆละเขานอนกันหมดแล้ว อืม ไหนๆนะ เจอกันพรุ่งนี้